ใช้ไฟฟ้าอีกแล้วนะก็จะไลฟ์อย่างเงี้ยทุกวันแหละแต่เดี๋ยวจะมีของใหม่ๆมาเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าในตะกร้าใน TikTok มันยังไม่ได้เพิ่มสินค้าเข้าไปนะคะก็อาจจะยังต้องไลฟ์สินค้ารุ่นเดิมๆก่อนลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อดูสินค้าในตะกร้าก่อนได้นะเดี๋ยวให้น้องเพิ่มสินค้าในตะกร้าให้เลยเพราะว่าเรามีหลายอย่างมากต้องคอยทยอย add เข้ามาเนอะต้องให้ทางบริษัทแม่ที่จีนเป็นคน add ให้เนอะเพราะว่าเขาจะเป็นคน add ตัวสินค้าและ add ราคาให้เรา ปกติเรามีสินค้าว่างขายผ่าน Shopee แล้วก็ Lazada นะคะลูกค้าเรามีสินค้าว่างขายปกติที่ Shopee แล้วก็ Lazada สินค้าเราขายออกเยอะมากนะคะต่อวันต่อเดือนนะคะหลากหลายพันหลายหมื่นชิ้นเลยไลฟ์หลุดเหรอ นะเพราะว่าเรามีสินค้าเยอะมากเลยแล้วลูกค้าสามารถติดต่อขอราคาส่งกับเราได้ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะรับไปขายหรือเจ้าของโรงงานอยากจะซื้อของเครื่องใช้ไฟฟ้าไปจับฉลากไปแจกลูกน้องหรือเอาจะเอาไปทำบุญอะไรใดๆก็ตามนะคะสามารถติดต่อสอบถามเราได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเรามีราคาส่งให้ เดี๋ยววันนี้เราเริ่มที่หม้อทอดไร้น้ำมันกันก่อนนะคะตัวนี้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันสองขนาดนะที่กิ๊บเอามาให้ดูนี่ก็คือสองรุ่นเป็นสองรุ่นนะคะรุ่นฝั่งสีขาวนะจะเป็นความจุที่ประมาณ หกจุดแปด ลิตรนะคะความจุอยู่ที่ หกจุดแปด ลิตรนะคะเป็นสีขาวอันนี้จะมีแค่สีเดียวนะคะฟังก์ชันต่างกันจากตรงนี้แค่ขนาดและหูหิ้วตรงนี้เท่านั้นที่เหลือเหมือนกันหมดทุกอย่างนะคะวัสดุเป็นพลาสติก พี พี นะคะเป็นพลาสติก พี พี สำหรับทำอาหารจะไม่มีสารเคสารเคมีสารก่อมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยจากพลาสติกลงไปในตัวอาหารเราได้นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นพลาสติกสำหรับทำอาหารแล้วก็อุ่นร้อนใช้ความร้อนได้นะคะอันนี้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันสามารถ ตั้งองศาอุณหภูมิได้สูงสุดถึงสองร้อยองศาเลยสามารถตั้งอุณหภูมิสูงสุดได้สองร้อยองศานะคะตัวด้านตรงนี้ค่ะด้ามจับสีขาวอันนี้ค่ะรุ่นนี้ก็จะเป็นสี rose gold นะคะหรือสี copper pink ก็คือสีทองอมชมพูนั่นเองและตัวตรงนี้ค่ะใช้ฟังก์ชันในการหมุนนะลูกค้าสามารถตั้งนาทีเวลาได้สามสิบนาทีนะคะสามารถตั้งเวลาได้สามสิบนาทีเมื่อลูกค้าดึงด้ามจับออกมาแล้วอ่ะด้านในเขาจะมี ก็มีคู่มือให้แหละอันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะตัวนี้จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีตะแกรงนะคะไว้รองน้ำมันไว้กรองน้ำมันนะคะเป็นตะแกรงแบบนี้เอาไว้กรองน้ำมันนะคะน้ำมันก็จะตกลงไปในหม้อด้านล่างเวลาเราทำความสะอาดมันก็จะง่ายเนาะเทลงท่ออะไรได้เลยแล้วก็ล้างความทำความสะอาดได้ง่ายเช่นเดียวกันนะอันนี้เป็นตัวตะแกรงนะคะอันนี้หม้อจะใหญ่กว่าเดี๋ยวกิ๊บเทียบให้ดูหม้อตัวนี้มันหกแปด หกจุดแปดลิตรส่วนหม้อฝั่งนี้มันแค่หกห้าลิตร กิ๊บเทียบขนาดให้ดูลูกค้าก็จะแบบเฮ้ยมันเท่ากันหรือเปล่า นี่นะลูกค้าเห็นไหมว่าหม้อมันไม่เท่ากัน เห็นไหมเห็นชัดไหม อันนี้เล็กกว่าเนี่ย ข้างบนมันแค่ห้าลิตรนะคะ อันนี้ ข้างบนห้าลิตร เห็นไหมมันเล็กกว่า ทำยังไงให้เห็นอะ ข้างบนอันนี้ หกจุดแปด ลิตรนะคะส่วนด้านล่างห้าลิตรเนาะขนาดก็จะต่างกันราคาก็จะต่างกันด้วยสีขาวที่ความจุ หกจุดแปด ลิตรอะค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทส่วนตัวที่ความจุห้าลิตรราคาแปดร้อยห้าสิบ บาท ฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะ อ๋ออ๋อกิ๊บลืม เละเทะละ ฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะยกเว้นขนาดแล้วก็หูหิ้วตัวขนาดห้าลิตรอะค่ะมี มีหูหิ้วให้แบบนี้ อุ้ยโทรศัพท์ตกไปแล้ว แล้วก็องศาได้ความร้อนเท่ากันเลยนะคะคือสองร้อยองศาแล้วก็ตั้งเวลาได้อ่าสามสิบนาทีนะคะ TikTok ไม่ต้องไปสนใจมัน นี่คนดู พี่เนี่ยแหละ แล้วพี่พูดใน YouTube เอาให้มันได้ชั่วโมงหนึ่งอันนี้ค่ะเป็นนี่นะคะก็จะต่างกันแล้วก็โต๊ะเบี้ยวมาก ใช่ใช่ มันโต๊ะมันเบี้ยวมากเลยมันเบี้ยวไม่ไหวแล้ว อันนี้นะคะขนาดก็ต่างกันเดี๋ยวกิ๊บเอามาให้ดูหนึ่งคนใช่ปะ อืมอันนี้จะมีสีขาวนะคะมีแค่สีเดียวส่วนอันนี้มีสองสีนะเดี๋ยวกิ๊บเอาอีกสีหนึ่งให้ดูด้านหลังนะคะจะมีตัวระบายความร้อนแบบนี้นะคะ มีตะแกรงระบายความร้อนแบบนี้นะตรงนี้จะระบายความร้อนระบายควันออกมานะคะอันนี้จะระบายความร้อนระบายควันออกมาจากช่องตรงนี้นะลูกค้าอันนี้ก็เป็นตัวระบายความร้อนนะคะขนาดใหญ่เนาะตามขนาดเลยส่วนอันนี้ลูกค้าอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวกิ๊บเอาสีดำให้ดู เอ้ยเอาสีดำออก ฝั่งนี้ก็มีตัวระบายความร้อนเหมือนกันแต่ว่าจะเล็กกว่าด้วยขนาดที่เขาเล็กกว่านะคะรุ่นนี้ขนาดแค่ห้าลิตรรุ่นฝั่งนี้ขนาด หกจุดแปด ลิตรนะคะเห็นไหมว่าช่องระบายเขาก็ต่างกันอันนี้ช่องเขาจะใหญ่กว่าด้วยเครื่องที่เขาใหญ่กว่านั่นเองแต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยอย่างที่กิ๊บแจ้งไปว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยยกเว้นหูหิ้วด้ามจับแล้วก็ขนาดตัวเครื่องของเขานะคะ แล้วมีระบบความปลอดภัยด้วยนะลูกค้าเวลาเราดึงไอ้นี่ออกมา เวลาเราดึงตัวถาดออกมาแล้วอะค่ะ ระบบไฟเขาจะตัดทันทีเลยนะระบบไฟในนี้เขาจะตัดทันทีเลยนะเมื่อลูกค้าแบบว่าเหมือนเด็กๆอะเอาตะแกรงออกมาอยากจะดูว่าเฟรนช์ฟรายฉันสุกหรือยังหรืออะไรใดๆอย่างเงี้ยเนาะเสร็จแล้วแบบก็อยากจะแหย่ไปเล่นอย่างเงี้ยค่ะระบบไฟตรงนี้จะตัดทำงานตัดการทำงานทันทีเนาะเราใช้ขวดลวดทองแดงในการที่เป็นฉนวนที่จะเกิดความร้อนขึ้นมานะคะอันนี้ก็ลูกค้าสามารถเลือกตามความชอบได้ถ้าความใหญ่อะค่ะที่ หกจุดแปด ลิตรจะมีแค่สีเดียวนะ สีขาวจะมีแค่สีเดียวนะคะสีขาวอะ ลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะผ่าน TikTok Shopee Lazada นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าถนัดเลยหรือแคปหน้าจอตรงนี้ก็ได้แล้วก็ทักไปสอบถามแอดมินได้เช่นเดียวกันนะสามารถทักไปสอบถามแอดมินได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวกิฟเอารุ่นนี้มาให้ดูรุ่นนี้มีสองสีเมื่อกี้กิฟโชว์สีดำไปแล้วใช่ไหม รุ่นนี้กิฟชอบนะมันแต่ว่าขนาดมันเล็กแค่นั้นเองคือห้าลิตรอาจจะใส่อะไรแบบเนื้อชิ้นใหญ่ๆสองชิ้นพร้อมกันไม่ได้เนอะแต่ก็ ก็ ทำทีละรอบก็ได้อะถ้าเราไม่รีบแล้วก็กิฟชอบตรงไหนรู้ไหมอันเนี้ยชอบตรงที่เขาสามารถหิ้วไปไหนก็ได้แค่นั้นเลยเพราะเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนกระติกอะค่ะมันเป็นเหมือนกระติกเนาะที่ลูกค้าสามารถหิ้วเดินไปไหนก็ได้เนาะช่วงนี้ยุคนี้ healthy ใช่ไหมอยากของทอดมันอร่อยมากแต่ว่ามันมีน้ำมันมันแลกมากับความอ้วนมันแลกมากับโรคภัยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราหยุดกินไม่ได้อย่างเงี้ยเราชอบมากแล้วกิฟก็เป็นคนที่ชอบของทอดมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ใช้ตัวช่วย ให้เราได้กินของทอดแล้วเรารู้สึกสบายใจแล้วเราก็ได้รู้สึกว่าเออไม่มีน้ำมันนั่นก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันไร้ควันตัวนี้นั่นเองนะคะในราคาที่มันไม่แพงเลยอย่างรุ่นนี้ราคาแปดร้อยห้าสิบบาทลูกค้าสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นทอดเนื้อทอดไก่ทอดปลาใช่ไหมทอดกุนเชียงทอดหอยจ้ออย่างเงี้ย หรือทำขนมก็ได้หรือลูกค้าจะทำไปขายก็ได้นะแบบลงขายใน ไอ จี ทำขายขายถ่ายรูปแล้วก็เปิดรับออเดอร์ตามออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันนะคะเออก็ดีนะมันก็เป็นอีกช่องทางการหาเงินของเราเนอะเพราะว่าตอนนี้หาเงินช่องทางเดียวไม่ได้แล้วไม่พอ <laughs> ไม่พอกินนะเราต้องทำเรามีแรงอยู่เราต้องทำไปเยอะๆเพื่อตอนที่เราอายุเยอะเราจะได้สบายนะคะอันนี้มีด้วยกันทั้งหมดสองสีนะลูกค้าอันนี้มีด้วยกันทั้งหมดสองสีนะคะก็คือสีดำ สีดำตัวด้ามจับจะเป็นสีเงินแบบนี้นะสีดำตัวด้ามจับจะเป็นสีเงินนะคะส่วนสีเขียวด้ามจับจะเป็นสีเดียวกันกับตัวตัวสินค้านะคะอันนี้จะเป็นสีเดียวกันแล้วก็ฟังก์ชันใช้งานง่ายทุกอย่างใช้การหมุนหมดเลยเนาะด้านบนตรงนี้เป็นการปรับองศานะคะได้สูงสุดตั้งแต่แปดสิบองศาจนถึงสองร้อยองศานะคะได้ตั้งแต่แปดสิบองศาถึงสองร้อยองศานะและตัวหมุนตรงนี้จับเวลาตรงนี้ค่ะสามารถตั้งเวลาได้สามสิบนาทีก็ใช้การหมุนปกติเลยด้ามจับก็คือจับง่ายมากพอดีมือมากๆเลยนะคะจับง่ายพอดีมือแล้วก็ เนี่ยมันพอดีมือมันก็ต้องไม่ไม่ต้องกลัวตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีระบบ safety ให้อย่างดีนะคะมีตะแกรงน้ำมันให้หมดเหมือนกันนะคะรุ่นนี้ก็มีตัวตะแกรงให้นะคะแล้วก็มีระบบ safety ด้านในเมื่อเอาถาดออกมาไฟจะไม่ทำงานนะอันนี้ก็ราคาแปดร้อยห้าสิบอาจจะไม่มีสินค้าอยู่ในตะกร้าใน TikTok นะอันนี้ไม่รุ่นนี้จะไม่มีอยู่ใน TikTok TikTok จะมีรุ่นตัว หกจุดแปด ลิตรราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทถ้ารุ่นนี้ลูกค้าอาจจะต้องแคปหน้าจอแล้วไปสอบถามแอดมินนะคะส่วนลูกค้าที่ดูผ่าน YouTube ก็สามารถกดสั่งซื้อผ่าน Shopee Lazada หรือ TikTok ก็ได้นะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราเพิ่งเปิดใหม่ก็คือทั้ง TikTok นะคะ Facebook แล้วก็ ไอ จี ลูกค้าสามารถไปตามกันได้เลยนะแล้วก็สั่งซื้อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ลูกค้าถนัดเลยนะคะต่อไปเดี๋ยวกิฟเอาหม้อหุงข้าวแหละแต่หม้อหุงข้าวอ่ะราคาจะไม่ถูกนะในในใน TikTok อ่ะ พี่กัญญาหรือเปล่า ต้นไม้ล้ม เป็นผู้ประสบภัยนะไปทำต้นไม้เขาล้มนะอันนี้นะคะเป็นหม้อหุงข้าวอเนกประสงค์ความจุสามลิตรนะคะรุ่นนี้เรามีสองขนาดนะคะมีตัวสามลิตรแล้วก็ตัวสี่ลิตรเนอะราคาต่างกันไม่มากมีสองขนาดนะคะตัวสามลิตรแล้วก็ตัวสี่ลิตรตัวหม้อตัวนี้นะคะลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนี่ ลูกค้าจะได้ซึ้งไปนะคะแบบนี้เลยหม้อสามลิตรแถมซึ้งไปด้วยนะคะมีซึ้งแบบนี้ให้ลูกค้าเอาไปทำไข่ตุ๋นไปนึ่งปลานึ่งผักนึ่งซาลาเปานึ่ง อะไรหลายอย่างอ่ะได้เยอะอ่ะนี่เริ่มก็เริ่มหิวแล้วนะก็พูดเรื่องอาหารอยู่วนเวียน <laughs> ก็คือหิวแล้วนะอันนี้นะคะก็แบบว่าลูกค้าสามารถเอาไปนึ่งพร้อมกับหุงข้าวพร้อมกันได้เลยส่วนตัวหม้อนะคะจะอยู่ที่สามลิตรนะอันนี้จะอยู่ที่สามลิตรนะคะตัวหม้อจะมีเคลือบเชฟลอนให้เรียบร้อยแล้วนะคะการเคลือบเชฟลอนก็เหมือนกระทะทั่วไปเลยก็คือข้าวจะไม่ติดกระทะเนาะข้าวจะไม่ติดหม้อนั่นเองข้าวจะไม่ติดก้นหม้อไม่เหมือนหม้อหุงข้าวสมัยก่อนที่ลูกค้าอาจจะต้องแช่น้ำกว่าจะได้ล้างก็ต้องใช้เวลาแช่น้ำให้ข้าวมันหลุดล่อนจากตัวหม้อหุงข้าวเนาะแต่อันนี้ก็ลูกค้าไม่ต้องใช้เวลาในการแช่เลยล้างทำความสะอาดได้ง่ายมากกิฟลองแล้วแต่ข้อควรระวังก็คือลูกค้าอย่าใช้ฝอยขัดหม้อนะคะอย่าใช้ฝอยขัดหม้อแล้วก็สกอตไบรท์เนาะอันนั้นใช้ไม่ได้เพราะใช้ไปปุ๊บที่เราเคลือบไว้อะ กระทะอ่ะเชฟรอนนะคะมันก็จะหลุดร่อนไปเนาะอันนี้จุได้ถึงสามลิตรนะตัวนี้จุได้สามลิตรนะคะเราจะมีสองรุ่นนะคะก็คือรุ่นตัวสามลิตรแล้วก็ตัวสี่ลิตรถ้าสามลิตรราคาสี่ร้อยยี่สิบบาทนะสี่ร้อยยี่สิบบาทถ้าสี่ลิตรสี่ร้อยหกสิบเก้าบาทนะสี่หกเก้าก็คือลูกค้าได้ทั้งหม้อได้ก็ซึ้งไปด้วยนะคะได้ซึ้งไปด้วยนะลูกค้าอันนี้คือไม่ได้ได้แค่หม้อนะซึ้งไม่ได้ขายนะคะอันนี้เราแถมไปให้นะตัวซึ้งเราแถมไปให้นะคะในราคาที่แค่ถูกมากๆเลยแล้วก็หุงข้าวได้เยอะมากแล้วก็ทำอะไรได้สารพัดเพราะหลายท่านนะคะหม้อหุงข้าวหม้อเดียวทำแทบทุกอย่างทำทุกอย่างจริงๆเนาะไม่ว่าจะเป็นทอดทำชาบูต้ม ต้มยำทำแกงเห็ดอะไรใดๆก็ตามก็คืออยู่ในหม้อหม้อเดียวเลยเนาะทุกคนบางทีแบบว่าไม่ได้มีกระทะอ่ะไม่ได้มีกระทะเนาะใช้หม้อหุงข้าวนี่แหละแล้วก็ไฟเขาอะค่ะทำงานได้รวดเร็วมากวันนั้นกิ๊บลองหุงข้าวดูนะวันนั้นกิ๊บลองหุงข้าวดูใช้เวลาหุงข้าวไม่ถึงยี่สิบนาทีข้าวเดือดแหละข้าวเดือดแล้วก็สุกแล้วส่วนส่วนด้านบนที่กิ๊บลองนึ่งซาลาเปาที่ออกมาจากช่องฟิตและแข็งปลาหัวแตกอะก็คือใช้เวลาประมาณแค่สิบถึงสิบห้านาทีก็คือแป้งกลับมานุ่มฟูเหมือนเดิมเลยการนึ่งอ่ะมันดีกับการเวฟเพราะกิ๊บอะเขาชอบกินซาลาเปามากเป็นคนชอบกินซาลาเปาแล้วกินไม่เคยหมดก็จะชอบเอาไปแช่แข็งแล้วพอเมื่อก่อนอ่ะยังไม่มีซึ้งอ่ะ พอกิ๊บคนสมัยใหม่ไม่ค่อยมีซึ้งกันที่บ้านแล้วเนาะก็จะใช้ไมโครเวฟแล้วก็เอาถ้วยน้ำไปไว้ในไมโครเวฟใช่ไหมเพื่อให้มันแบบดูดน้ำเข้าไปไม่ให้แป้งเราแข็งแต่สุดท้ายตามขอบด้านล่างอ่ะมันก็ไม่นุ่มอยู่ดีแต่เมื่อวานนั้นอ่ะเมื่อวานก่อนกิ๊บใช้ซาลาเอาซาลาเปาอ่ะมานึ่งในหม้อหุงข้าวเนี้ยค่ะอุ้ยแป้งมันนุ่มฟูเหมือนกินใหม่ๆเหมือนไปซื้อมาใหม่ๆเลยนะ แต่อันนี้ถ้าลูกค้าจะกดสั่งซื้ออ่ะใน TikTok อ่ะมันราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบซึ่งมันเป็นแค่ตัวหัวแปรงเอ่อรู้สึกว่า นายที่ที่เขาทำให้อ่ะค่ะเขาลงราคาผิดนะถ้าลูกค้าอยากได้ก็แคปหน้าจอก่อนก็ได้แล้วก็ทักมาสอบถาม ว่าอยากได้หม้อหุงข้าวตัวนี้ค่ะราคาสี่ร้อยยี่สิบที่เป็นสามลิตรอ่ะ ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหม้อหุงข้าวนะมีซึ้งให้ด้วยนะคะอันนี้มีซึ้งให้ด้วยนะราคาสี่ร้อยยี่สิบบาทถ้าเป็นสี่ลิตรราคาสี่ร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็มีตัวหัวแปรงให้ด้วยนะอันนี้อาจจะต้องไปเขาเรียกว่าอะไรคะตัวปลั๊กอะค่ะมันยังต้องเป็นแปรงอยู่พอใช้ได้สำหรับประเทศจีนแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ว่าเรามีตัวหัวแปรงให้ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่รู้ทำยังไง
ต้องเชื่อม YouTube ก่อนนะ
บลูทูธเหรอ
เอาอันนี้เสียบกับอันนี้
อ๋อโทรศัพท์หนูเหรอ มีคนดูเยอะเนี่ย
อืม เขาชาร์จแบตมาแล้วเหรอ
น่าจะไม่เอียด
มันเป็นแดงอยู่เลยอันนี้มันต้อง test อะเดี๋ยวค่อย test ได้ปะ
เออเดี๋ยวก็ใช้นะ
ใส่นี้ไปก่อนแหมแต่งตัวนะวันนี้
ตกใจเลย เอาละค่ะมาต่อ
อ่ะค่ะมาต่อนะคะเมื่อกี้มีเจ้านายมาเบรกทำตัวไม่ถูกอันนี้นะคะลูกค้าอยากได้ก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะแคปหน้าจอแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะลูกค้าสามลิตรราคาสี่ร้อยยี่สิบบาทสี่ลิตรราคาสี่ร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะได้ทั้งซึ้งแล้วก็หม้อไปด้วยนะถ้าลูกค้าสนใจพิมพ์เข้ามาถามกิฟก็ได้นะใน TikTok ก็สามารถพิมพ์สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ราคาดีมากเลยนะคุ้มมากๆเลยนะกิฟมองว่ามันคุ้มมากเลยอะหม้อหุงข้าวที่แถมซึ้งไปให้ด้วยแบบเนี้ย ที่แถมซึ้งไปให้ด้วยแบบเนี้ยลูกค้าแล้วหม้อขนาดสามลิตรเลยนะคะกับราคาสี่ร้อยยี่สิบบาทราคาสี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะแต่ลูกค้าท่านไหนอยากรับไปอ่าขายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเปิดร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าและอยากได้ราคาส่งในจำนวนเยอะๆสามารถติดต่อเราได้เหมือนกันนะสามารถติดต่อเราได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็มีการมีขายส่งแล้วก็มีส่งตามร้านค้าด้วยเนอะเพราะปกติเราจะขายสินค้าผ่าน Shopee แล้วก็ Lazada นะคะเราจะขายสินค้าผ่านทาง Shopee แล้วก็ Lazada นะคะลูกค้าสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะหม้อหุงข้าวจะมีแค่สีเดียวนะคะตัวหม้อหุงข้าวจะมีแค่สีเดียวตัวแถบเมนูก็อาจจะเป็นภาษาจีนเนอะลูกค้าไม่ต้องไปอ่านหรอก เพราะทุกอย่างใช้งานง่ายแค่เสียบปลั๊กแล้วก็กดปุ่มด้านล่างตรงนี้แล้วเขาก็จะขึ้นสีแดงใช่ไหมขึ้นสีแดงด้านฝั่งนี้ก็คือก็กำลังหุงกำลังนึ่งอะไรของเขาไปอะค่ะเสร็จแล้วถ้าเสร็จแล้วเขาก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นไฟสีส้มแล้วก็เป็นการวอร์มการอุ่นข้าวอุ่นนึ่งให้มันไม่ไม่ร้อนเอ้ยให้มันไม่เย็นแค่นั้นเลย ห้าห้าตีห้าห้า